เดี๋ยวเราก็จะมา test ตัว INTERNAL GEAR PUMP นะครับผมครับตัวนี้ ตัวไว้นะครับผมตัว INTERNAL GEAR PUMP หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มี2ตอนนะผมครับ อันนี้หลังจากที่เราทำการซ่อมปรับปรุงแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว IPC 6-80 นะผม ตัวนี้ก็เป็นตัว เดี๋ยวนะ IPV 4-13 ผมครับ ก็เป็น2ตัวแล้ว และอันนี้ก็เป็นนายช่างที่หล่อที่สุดในเมืองนนท์ เรามาดูกันครับผม test ตอนหน้า ก็ประมาณสัก200 บาร์ผมครับ ก็ใช้ได้แล้วผมครับ อันนี้ตอนหน้า test ไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะไป test ตอนหลัง ข้อดีของพวก INTERNAL GEAR PUMP พวกนี้ผมครับหนึ่งก็คือเสียงเขาเงียบผมเนี่ยอุณหภูมิเย็นเจี๊ยบเลย และสองเลยนะครับผมครับ ก็คือว่าพวกนี้จะมี อัตราเรื่องของการ leak ภายในเนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่าปกติที่เป็น ปั๊มแบบเกียร์เฟืองทั่วไป เรามา test อีกตอนหนึ่งครับอันนี้เป็นตอนหลังครับผมครับ ตอนหลังที่200 บาร์ครับ อันนี้เราก็ทำการ test เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จัดส่งให้ทางผู้ใช้งาน เดี๋ยวดูรอบๆก่อนมีรั่วซึมไหม ไม่มีครับผมครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับผม อันนี้นายช่างที่หน้าตาดี ส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็จะทำไฮดรอลิกเป็นเรื่องรองครับผมหน้าตาดีเป็นเรื่องหลัก อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับงานเลย เดี๋ยวก็จัดส่งให้ทางผู้ใช้งานไปนะครับตัวนี้